เอาเลยครับผม สวัสดีทุกช่วงเวลามาเจออีกครั้งหนึง Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินอนันต์นะครับผมพูดถึงอัปเดตข่าวดูคอยกันนิดนึงนะครับผม ซึ่งเอาจริงๆผมไม่ค่อยอยากอัปเดตนะ เพราะว่าแม่ง วกไปวนมาอย่างเงี้ยแหละ ก็ Bitazza นะครับผมในการเปิดเทรดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย Bitazza ในการเปิดเทรด Terra นะครับผมก็จะใช้ไทยบาท คุณฟังผมไม่ผิดนะครับผม ใช่ครับผม มันคือไทยบาทนะครับผม ที เอช วี นะครับผม นั่นก็หมายความว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนั้น คุณจะไม่ต้องรับความเสี่ยงนั้นเต็มๆนะครับผมและแน่นอนที่สุดว่าเมื่อมีการประกาศข่าวออกมานะครับผมโอกาสในการที่จะเข้าถึงแล้วก็โอกาสในการเติบโตของเรรูน่านะครับผมก็ยังมีอยู่แต่ผมย้ำเสมอนะครับผมว่า สิ่งที่คุณจะต้องลงทุนนะครับผมมันพี่บิดกล่าวไว้นะครับผมก็คือมันมีสองส่วนแล้วนะคือคนที่รับ ความเสี่ยงนั้นได้ กับคนที่ ไม่รู้อิโนอิเนเข้าไปนะครับผมอย่า ชักชวนญาติของคุณอย่ากู้ยืมเงินมาลงทุนในช่วงเวลานี้นะครับผมเพราะว่าความอันตรายของลูน่านั้นมีสูงลิบนะครับผมเดี๋ยวผมจะอัปเดตเพิ่มเติมให้ฟังนะว่าทำไมมันถึงอันตรายนะครับผม แน่นอนที่สุดนะครับผมในตัว Bit อ่า Bitkub นะครับผมก็มีการ อัปเดตนะครับผมความผันผวนนะครับการซื้อขายนะสามารถรองรับต่ำสุดนะครับผม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง บาทนะครับผมถ้าหากลดต่ำสุดที่กำหนดนะครับผมบริษัทจะระงับการซื้อขายชั่วคราวนะครับผม อันนี้สำคัญนะครับผมคุณจำเป็นต้อง ฟังสิ่งนี้ให้ชัดเจนนะครับผมไม่งั้นคุณจะมีความอันตรายในการเข้าถึงนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่อง trap ของ uh, weekly Terra นิดนึงนะครับผมในส่วนของ uh, drama layer หนึ่ง blockchain นะครับผมของตัว Dogecoin นะครับ สิ่งพวกนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเห็นเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องปกติทั่วไปธรรมดานี่หว่าแต่ คุณต้องเข้าใจนะครับผมสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้ เราเห็นภาพรวมบางอย่างนะ คือมันเป็นตัวผลักดันอันนึงนะครับผมที่ทำให้ อย่างสหรัฐอย่างเงี้ย ผลักดันกฎหมาย stable coin แบบเต็มสูบเลยนะครับผมนั่นทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยโอกาสในการเข้าถึงของตัว stable coin ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะลดน้อยถอยลงนะครับผมแต่ตัวที่แข็งแกร่งก็จะแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ต้องดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับผม อ่าฮะนิดนึงนะครับผมในส่วนของรู้สึกว่า ซี ซี จะ มีพูดถึงไอตัว ไอตัวนี้อยู่ ในส่วนเทรดนะครับผมที่พูดถึงนะครับผมของตัว ซี ซี นะเขาพูดถึงตัวของไอ อ่า project team นะครับผมของ Terra นะครับผมแล้วเขาก็พยายามที่จะ support นะครับผม แล้วก็ rebuild นะครับผม ตัวทีมใหม่นะซึ่ง อันเนี้ยเป็นอันนึงที่เป็นเทรดที่น่าสนใจนะผมสัปดาห์ที่ผ่านมาได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นช่วงต้นน้ำสำหรับอุตสาหกรรมคริปโตเราได้เห็นการลดลงอย่างรวดเร็วของความสำคัญ ซึ่งส่งผลและแรงกระเพื่อมไปทั่วทั้งอุตสาหกรรมแต่ยังพบความยืดหยุ่นใหม่ในตลาดที่ไม่มีอยู่ในช่วงขาลงของตลาดครั้งล่าสุด แน่นอนที่สุดก็คือ ก่อนอื่นฉันต้องแก้ไขความเท็จที่แพร่กระจายในคริปโต Twitter Binance ไม่ได้เข้าร่วมในการระดมทุนรอบที่สองของ Luna และเราไม่ได้รับ ยู เอส ที ใดๆ Binance Lab ลงทุน สาม ล้านเหรียญสหรัฐใน Terra Blockchain ระดับศูนย์ Layer ศูนย์นะครับผม เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ โอ้คันตา โอ้ย อ่า Layer ศูนย์นะครับผมในปี สองพันสิบแปด ยู เอส ที มาช้ามากหลังจากการลงทุนครั้งแรกของเรา นั่นหมายความว่า ตัวการลงทุน สาม ล้านครั้งแรกของดอลลาร์นะครับผมที่ลงทุนใน Terra นั้นเนี่ยยังไม่ได้มีการก่อตั้ง ยู เอส ที ออกมานะครับผม แน่นอนที่สุด Binance Lab ลงทุนในหลายร้อยโครงการในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมารวมถึงแลกการแลกเปลี่ยนคู่แข่งและบล็อกเชนการแข่งขัน มากมายบางคนล้มลงข้างทางแต่มีเพียงไม่กี่คนที่ประสบความสำเร็จอย่างมากและเป็นนั่นเป็นวิธีการลงทุนในการทำงานซึ่งนี่เป็นความเป็นจริงอย่างหนึ่งนะครับผมคือการให้เงินเปล่าๆไปนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะเสริมนิดนึงในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานะครับเราพยายามอย่างหนักเพื่อสนับสนุนชุมชน Terra นะครับในทวิตของฉันฉันแค่ชี้ให้เห็นปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเข้าใจของฉันนะครับผมในส่วนของอ่า minting forks นะครับผมแล้วก็การ fork นะครับการ understanding นะครับผมที่เกิดขึ้นของการ clear value หรือการสร้างการสร้างมูลค่าหรือการไม่สร้างมูลค่าเพิ่มเติมนะครับผมการซื้อคืนการ burn นะครับผมแต่ต้องใช้เงินทุนเงินทุนที่ทีมงานโครงการอาจจะไม่มี นะฮะเอาง่ายๆคือโครงการของ Terra นั้นบอจีนะผมหรือไม่ก็ย้ายไปแล้วนะครับผมในเรื่องอ่าในเรื่องนี้ข้าพเจ้าต้องการเห็นความโปร่งใสจากพวกเขามากกว่านี้ความล้มหลามที่เกิดขึ้นคือรวมถึงธุรกรรมทางการธุรกรรมบนเครือข่ายนะครับผมที่เป็น transaction ไอ ดี นะครับผมที่เกิดขึ้นของเงินทุนทั้งหมดอาศัยการวิเคราะห์ของบุคคลที่สามไม่เพียงพอหรือแม่นยำหรือนี่คือสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าการที่บุคคลที่สามอย่างพวกเราเนี่ยครับผมมีการไป research นะครับผมมันมีช่วงเวลาหนึ่งนะครับผมที่ ตัว ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะ ตัว Terra นะครับผมมัน มันย้าย transaction มันมันโอนย้าย Bitcoin ของมันที่เหลือนะครับผมจากตัวโครงการ แอล เอฟ จี ของมันนะไปเข้า Binance กับ Gemini นะครับผมแต่สิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ คนภายนอกเห็นนะครับผมซึ่ง transaction ต่อจากเนื่องต่อเนื่องจากนั้นเนี่ยมันโอนย้ายออกทันทีนะครับผมหรือแน่นอนนะว่าไม่งั้น ซี ซี จะไม่ถามว่า ความโปร่งใสที่เกิดขึ้นนะครับผมว่าไอตัวเนี่ยมันอยู่ไหนนะครับผมเพราะว่ามันไม่แม่นยำเพียงพอ แน่นอนที่สุดนะครับผมเขาบอกว่าฉันไม่ไม่ถูกต้องเสมอไปแต่มุมมองของฉันคือความล้มเหลวสามารถจะเกิดขึ้นได้แต่เมื่อทำเช่นนั้นความโปร่งใสการสื่อสารที่รวดเร็วและการเป็นเจ้าของความรับผิดชอบต่อชุมชนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับผมในสิ่งที่พูดถึงนะครับผมอย่างพี่หนึ่งพูดนะว่า ในงานนะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมาสื่อสารให้ฟังนะ ความล้มเหลวนะครับผมเป็นสิ่งที่ต้องเจออยู่แล้วนะครับผมในการทำงานเทคนะครับผมถ้าใครไม่ล้มเหลวแล้วแบบสำเร็จ success มาเลยเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่เชื่อถือนะครับผมแต่แน่นอนที่สุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็น รูปแบบ tech รูปแบบธุรกิจจริงรูปแบบไหนก็ตามนะครับผมความล้มเหลวเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องเจอนะแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องชัดเจนกับมันและโปร่งใสกับมันนะครับผมและสื่อสารออกมาอย่างรวดเร็วนะนั่นน่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีนะผมที่ทำให้การรับผิดชอบต่อสังคมอย่างแท้จริงนะครับผม สุดท้ายนะครับในเทรดนี้นะ ก็คือฉันแค่หวังว่าทีมงานโครงการจะลุกขึ้นจากเถ้าถ่านนะครับผม และสร้างใหม่ด้วยวิธีที่เหมาะสมและสมเหตุสมผลไม่ว่าจะคิด ไม่ไม่ว่าความคิดเห็นส่วนตัวของฉันจะเป็นอย่างไร หรือเลือกวิธีการแก้ไขปัญหาในตอนท้าย เราพร้อมเสมอที่สนับสนุนชุมชนในทุกวิถีทางที่เราสามารถทำได้ นั่นหมายความว่าซีซีนั้นช่วยผู้คุณไว้มากนะครับผมในส่วนของการผลักดันนะครับผมให้ตัว Luna นะครับผมยังอยู่ในตัว Binance นะครับผมแน่นอนว่าเวลานี้อาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะครับผมที่ผมจะบอกว่าหลายๆคนเนี่ย ลงอย่างการที่ Luna ล้มไปนะเหมือนยักษ์ใหญ่ล้มไปนะ วี ซี ยักษ์ใหญ่ก็ล้มไปตามนะครับผมและส่วนที่เหลือๆเนี่ยช่วงที่คนที่มาเก็บ สแปร์นะครับเก็บรายได้นะก็เหมือนกับรายย่อยเอาเอาเท้าลุมกระทืบซ้ำกระทืบซ้ำกระทืบซ้ำนะครับผมเหมือนกับพี่หนึ่งกล่าวไว้ในงานนะผมรู้สึกชอบนะตรงส่วนนี้ แต่เราต้องไม่ลืมอย่างหนึ่งนะครับผม ดูคอนเป็นคนเก่งนะผมพูดเสมอนะครับผมในคลิปของผมนะผมไม่เคยปรามาสดูคอนนะครับผม ถึงเป็นคนเก่งนะแต่ถ้าปากมากมันก็การแก้ปัญหาก็ยากอยู่นะครับผมก็ต้องมาดูต่อไปนะสุดท้ายนะครับผมแน่นอนที่สุดนะครับอาร์ชวอปนะครับผมก็ได้กล่าวนะว่าโดคอนและทีมเทราสูญเสียความน่าเชื่อถือไปมากในการนิ่งเงียบนะครับผมแล้วก็ยังไม่มีการอัปเดตแผนการสำรองนะครับผมในการสำรอง บี ที ซี นะครับผมแล้วไม่มีการอัปเดตเกี่ยวกับแผนฟื้นฟูนะซึ่งอันนี้ก็เป็นอันนึงนะครับผมที่เราต้องมาดูต่อไปนะว่า อะไรก็จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับผม ซึ่ง ผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผมในการจะเข้าถึงมันนะไม่ว่าทำอะไรก็ตามนะครับ คิดถึง อนาคตของคุณไว้นะครับผมไม่ใช่เพียงแค่ว่าเฮ้ยแม่งมาแน่ลงแม่งให้สุดเลยใครจะห้ามกูก็ไม่เป็นไรกูจะทำสุดความสามารถของกูจะกู้เงินมากูจะไปขายของทั้งหมดของกูเพื่อจะเอาเงินมาลงทุนในสิ่งนี้ผมบอกเลยนะครับผมถึงแม้ผมจะมีเก็บไว้นะครับผมดูนะเธอ ใช่ฮะผมเป็น maximalist ไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> เนี่ยผมคือผมมาชอบนะคนที่แบบว่าเวลา เรา พูดอะไรสักอย่างนะครับผมแล้วเราแบบ แบบไม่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 กล้าที่จะซื้อมันไว้นะแล้วเราเราไปกล้าพูดนะมันไม่ใช่เรื่องที่โอเคนะแต่ผม คือผมกล้าซื้อเก็บนะครับผมซึ่งมันเป็นเงินที่ผมทิ้งได้นะบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่ว่าเฮ้ย พูดนู่นพูดนี่ไม่มีแล้วยังมากล้าพูดอีก ผมโชว์ให้คุณดูนะผมมีนะ แต่แน่นอนนะครับผม สิ่งสำคัญที่สุดนะเดี๋ยวนะ ราคาเหรียญนะครับผมมันมีโอกาสร่วงลงนะถึงแม้มันจะมีโอกาสกลับไปก็ตามนะครับแต่มันไม่มีทางกลับไปง่ายๆนะครับผมในอัตราส่วนที่เรียกว่าหนึ่งดอลลาร์นะครับผมใช้คำว่าเป็นไปไม่ได้นะเพราะอะไรครับผมในระยะระยะทางที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีคนเตะตัดขาไปเรื่อยๆๆๆๆนะครับผมซึ่งเราก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วการแก้ไขนะครับผมหรือแบบแปลนการแก้ไขของมันนะจะแก้ไขใน รูปแบบไหนนะครับผมซึ่งอาจจะเป็นทางบวกหรือทางลบก็ได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวอีก เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะมาสรุปงาน contribution Meet Up ให้ฟังนะครับผมเนื่องจากว่าในช่วงในช่วงช่วงแรกเนี่ยผมอัดเรียบร้อยไปแล้วช่วงสองเนี่ยผมไม่ได้อัดนะครับผมเพราะว่าแบตหมดใช่ครับแบตหมดใช่เลย เยี่ยมไปเลยฮะโอเคครับผมในช่วงเวลานี้นะครับผมสำหรับใครที่ฟังจนจบนะครับผมกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผม ส่วนข่าวของตลาดนะครับผมในประเทศไทยนะก็บอกไว้อย่างนะครับผมว่าอย่าไปหวังอะไรมากนะครับเปิดเปิดปิดปิดอย่างนั้นแหละครับผมเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกำไรของเขานะครับผม ตอนนี้ก็ Luna ก็เป็น luna 888 ไปแล้วนะครับ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ